105หัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะดร.สุทัศน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณวรวี
แหมพอไปอ่านบทความของดร.สุทัศน์นะคะปัญหาหนี้สาธารณะที่มีต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของเอเชียโอ้โหหนี้สูงสูงกันหลายชาติเลยนะคะแล้วมันก็มีผลต่อการจัดอันดับความน่าเชื่อถือแล้วก็มีผลกับการลงทุนด้วยนะคะแต่ว่าอยากจะให้ดร.สุทัศน์เล่านิดหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมถึงหยิบยกประเด็นนี้มาถ่ายทอดผ่านเรื่องราวนี้นะคะ
ครับ คืออันนี้มันเป็นรายงานของการสำรวจของสหประชาชาติ ESCAP ของเราเนี่ยแหละครับประจำปี 2523 นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งชี้ให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
หนี้2ใน3ของประเทศใน เอเชียแปซิฟิกเนี่ย มันอยู่ในขั้นที่ค่อนข้างจะเป็นอันตรายนะครับ
อืม ค่ะ
ครับอันนี้ปัญหาของมันก็มีอยู่
ค่ะ
2-3 อันด้วยกันก็คือ มันที่มันเกิดขึ้นมาก็เพราะว่าก่อนหน้าโควิดนี่ก็งบประมาณก็ปริ่มๆนะฮะปริ่มๆสัดส่วนต่อ GDP ก็ปริ่มๆนะครับ ทีนี้พอเจอโควิดเนี่ยแต่ละประเทศก็ใช้เงินไปเยอะ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
พอหลังโควิดมาปุ๊บก็ไปเจอปัญหาเรื่องเงินเฟ้อ
ค่ะ
ดอกเบี้ยขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ราคาสินค้าขึ้นดอกเบี้ยขึ้นนะฮะไอ้ service การคือการจ่ายคืนหนี้เนี่ยไอ้ภาระดอกเบี้ยมันก็เพิ่มขึ้นนะฮะ นี่ก็เป็นปัญหา แล้วก็มีเรื่องของ ตลาดมันก็เริ่ม ความไม่แน่นอนของตลาดนี่ก็ทำให้เงินทุนมันหายไป นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหา แล้วก็ไม่น่าจะแก้ได้ภายในระยะเวลาปี2ปีนะฮะมันคงต่อเนื่องไป
ค่ะ อื
หลายปีในอันที่หนึ่ง
ม
อันที่สองก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าประเทศกลุ่มนี้เนี่ย แม้จะเป็นประเทศเล็กๆนะฮะมันเกิดปัญหา
ค่ะ
มันก็จะลามไปประเทศอื่นเนี่ยได้นี่ก็เป็นความกลัวอันหนึ่งนะครับ คืออย่างที่ประเทศไทยเรามีต้มยำกุ้งเนี่ยเราก็ไม่ใช่เป็นประเทศใหญ่แต่เวลามันลามเนี่ยมันลามไปทั้งโลกได้นะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
และตอนนี้ปัญหาก็คือ
ค่ะ
ประเทศต่างๆเนี่ยมันก็ภาระหนี้เหมือนกัน นะเป็นปริ่มมาเหมือนกัน
ค่ะ
ในการที่จะยื่นมือไปช่วยคนอื่นตอนนี้มือมันก็สั้นลงไปเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็ดูแล้วปัญหาเนี่ยมันยังใน 4-5 ปีนะ ทาง UN เขาก็กลัวว่าปัญหานี้เนี่ยมันจะทำให้โครงการลงทุน
ค่ะ
สำหรับ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยคือ Sustainable Development Goals ของ UN เนี่ย มันจะพลาดเป้าไปเยอะนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเขาคาดว่ามันต้องใช้เงินลงทุนประมาณ 1.5 ล้านล้านเหรียญนะครับ ทั้งโลกตอนนี้เนี่ยมองไม่เห็นเลยว่ามันจะเป็นไปได้นะครับคิดว่า
อืม ค่ะ
จะแก้ปัญหาตรงนี้กันยังไงนะครับเพราะมันปัญหาหนึ่งระยะสั้นนะครับเศรษฐกิจมันจะปั่นป่วน สองเนี่ยปัญหาระยะยาวถ้าไม่แก้ปัญหาตอนนี้ต่อไปมันจะไปกระทบ ความเป็นอยู่ของลูกหลานต่อไปด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูว่าทางแก้เป็นอย่างไรนะคะดร.สุทัศน์แต่ว่าคือย้อนกลับไปเนี่ยเราก็คนทั่วไปก็จะเข้าใจนะว่าเรามีเพดานการก่อนหนี้สาธารณะนะพอหลังจากที่เราผ่านต้มยำกุ้งอ่ะเราจะรู้ว่ามือเติบไม่ได้จะกู้จะยืมมาก็ต้องมีเหตุมีผลแล้วก็อย่าให้มันเกินเพดานหนี้นะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นไม่มีชำระหนี้ผิดนัดชำระหนี้เดี๋ยวจะลามอย่างที่ดร.สุทัศน์บอกไปแต่ทีนี้เรื่องของการก่อนหนี้เนี่ยนะคะคือเขาก็จะมีการจัดอันดับเรตติ้งใช่ไหมคะว่าเอ๊ะอันดับประเทศเนี่ยเรื่องของพันธบัตรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราอยู่ระดับไหนซึ่งมันก็จะมีผลต่อถ้าเราจะไปกู้ไปยืมใครมาเนี่ยเรตติ้งที่เราได้เนี่ยมันจะมีผลอย่างไรคะกับการที่ จะได้รับการอนุมัติกู้เงินหรือว่าไม่ได้กู้ในนามของประเทศหรือว่าในนามของโครงการของรัฐนะคะ
คือ นี่เนี่ยมันเป็นเกือบจะเป็นปลายเหตุแหละตัวใหญ่ก็คือเรื่องงบประมาณการใช้จ่ายของเรานะครับ
อืมค่ะ
ระบบงบประมาณของประเทศต่างๆที่ทำมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เขาเรียกว่า N-1 plus ก็คือปีแล้วได้100ปีนี้ก็1ก็100บวกกับ อีกสัก 4-5% อะไรประมาณอย่างนั้นนะ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับตอนนี้มันก็เลยเป็นปัญหาว่าถ้ารายได้มันมาไม่ได้มาตามเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้มันแกปตัวนี้มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า ค่ะ
อันนี้ ก็เรื่องหนึ่งนะครับคืองบประมาณเนี่ยมันระบบงบประมาณของเรานอกจากปัญหาที่ผมพูดเนี่ย ระบบการบริหารจัดการงบประมาณเนี่ยของประเทศต่างๆก็มีปัญหานะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวตะกี้ที่คุณวรวีพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
มันเป็น
ค่ะ
อินเด็กซ์ ดัชนีความเชื่อมั่นนะฮะ
อ่า
ของ
ค่ะ
บอนด์ของประเทศต่างๆพันธบัตรของประเทศต่างๆนะฮะซึ่งจะมี
สถาบันจัดอันดับค่ะ ค่ะ ค่ะ ตราสารค่ะ
หน่วยที่ก็ดูแลการจัดลำดับของมันเนี่ยเป็นอิสระไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับก็มีพวก Moody พวก
ค่ะ ค่ะ
S&P พวก Fitch เนี่ยนะครับ
Fitch Rating ค่ะ
ครับอันนี้เนี่ยพอเขาไปดูตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าประเทศในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมันหล่น อยู่พันธบัตรของรัฐบาลเนี่ยมันอยู่ไม่ได้อยู่ในเกรดที่เรียกว่าเกรดการลงทุนนะครับ
ค่ะ
เยอะเลย แล้วมันก็แย่ลง
อืม
นะในปีนี้เนี่ยมันแย่ลงกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วมันดูท่าทางจะแย่ลงต่อไปอีกซึ่งมันก็แย่อยู่แล้วนะ
ค่ะ
อันนี้คือปัญหา
ค่ะ
ครับ ถามว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรเนี่ยไอ้ที่เขาเรตติ้งของที่เขาทำกันเนี่ยมันก็อยู่ที่ระบบการบริหารจัดการงบประมาณมันไม่น่าเชื่อถือ
ค่ะ
นะฮะประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในเกรดประมาณ
ค่ะ
B B B นะฮะ ในระดับเรียกว่า B ก็แล้วกันนะฮะเราอยู่เตี้ยกว่าของ
ค่ะ
มาเลเซีย ซึ่งเขามี A หลายตัวด้วยกันนะครับ
มาเลเซีย ค่ะ
แต่ว่าก็ดีกว่าฟิลิปปินส์นะฮะแต่ว่าอย่างเขมร กับ ลาวซึ่งกู้เงินอยู่เนี่ยนะครับเขาก็จะอยู่ใน
เวียดนาม ค่ะ
เกรด C ซึ่งมันต่ำๆหน่อยนะครับนี่เป็นต้น
ค่ะ
คือ indicator พวกนี้มันเป็นตัวชี้ว่าระบบงบประมาณเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือของประเทศพวกนี้ไม่น่าเชื่อถือ ของเราก็
ค่ะ
ยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะคือยังเป็น B แค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะคือเราถ้า
คือ เวลาพวกนี้จะออกไปกู้ปัญหาก็คือดอกมันจะแพงขึ้นเยอะ คนให้กู้ก็น้อย
ค่ะ
ถ้าเราเรตติ้งสูงๆดอกก็ถูก
ค่ะ
คนให้กู้ก็เยอะนะครับ
คือถ้าดูจากประเทศที่ Fitch หรือว่าที่ S&P กับMoody's เขาจัดเนี่ยนะคะถ้าแบบ above the line คือ8ชาติที่แบบยังอยู่ในฐานะที่แบบน่าจะลงทุนได้อยู่นะแต่ว่าเราก็จาก8ประเทศเนี่ยเราอยู่อันดับ6นะคะส่วนที่ below the line คือเวียดนามกัมพูชากับลาวแต่ทีนี้ในเรื่องของ เมื่อสักครู่ดร.สุทัศน์บอกว่าที่ทาง UNESCAP เขามองเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ากู้มาแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไปจะบอกว่าอะไรไม่ได้ไปช่วยในการพัฒนาประเทศจริงหรือว่าเราไม่มีแผนในการพัฒนาที่จะวางแผนในการพัฒนาประเทศจริงๆนะคะทีนี้เอาเรื่องนี้ก่อนว่าแล้วจะแก้อย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไปดูว่าเอ๊ะจะเวลาถ้าหากว่าจะไปกู้ยืมเงินมาใหม่เนี่ยเราจะไปพูดกับเจ้าหนี้หรือว่าไปรวมตัวกันยังไงเพื่อจะคุยกับเจ้าหนี้อะไรยังไงได้บ้างหรือเปล่าค่ะ
ไม่ได้ช่วย ครับ ประเด็นดีๆคือมันมีครับคือ ตอนนี้เนี่ยกลุ่ม คนนะ ลูกหนี้เนี่ยนะครับลูกหนี้เนี่ยอยู่ประเทศเล็กๆเนี่ยมันมีเยอะ
ค่ะ
นะครับ แล้วลูกหนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ยังเป็น
ค่ะ
มัน มีโปรเจกต์คล้ายๆกันเอาอย่างเงี้ยนะ โดยเฉพาะโปรเจกต์เรื่องคมนาคมขนส่งเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันเพราะฉะนั้น
รถไฟความเร็วสูง ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้คนกู้เนี่ยเขาถือว่าเป็นการกู้ให้กับรัฐบาลรัฐบาลนี่เป็น sovereign เป็นอิสระ นั้นก็ดูเป็นประเทศประเทศประเทศไป
ค่ะ
นะฮะ ถึงแม้เขาก็กู้ให้โครงการหนึ่งมันมี3ประเทศที่มันต้องใช้ถนนเส้นเดียวกันเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็น3
ค่ะ
contract นะฮะแต่ละประเทศนี่แยกกัน อย่างนี้เนี่ยผู้กู้เนี่ยอย่างประเทศเล็กๆเนี่ยมันจะเสียเปรียบ คือต่อรองไม่ได้
อืม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้ารวมตัวกัน 3-4 ประเทศรวมตัวกันในโปรเจกต์ที่เราต้องการที่จะทำด้วยกันเนี่ยอำนาจต่อรองก็จะดีขึ้น การแก้หนี้มันก็จะง่ายขึ้นเพราะจริงๆแล้วพอรวมกันเป็นกลุ่มนั้นเนี่ยมันดูแลกันเอง คือผมก็ดูคุณคุณก็ดูผมเนี่ยนะมันก็ทำให้ไอ้การ ดูแลบริหารจัดการโครงการนี้มันโปร่งใสมากขึ้นนะฮะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ปัญหาใหญ่นะครับ
อืม
ของงบประมาณที่มันเป็นอยู่ที่เขาศึกษามาอันนี้ของ ESCAP เนี่ย คือ
ค่ะ
หนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในประเทศต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเกิดจากเขาเรียกว่างบผูกพันนะฮะคือส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องค่า
ค่ะ อ่า อ่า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 ค่ะ
แรงอะไรเงี้ยนะครับ ค่าจ้างต่างๆทั้งการแก้เนี่ย
อ่า ค่ะ
ก็ต้องไปปรับหนึ่งนี่ต้องปรับระบบงบประมาณนะฮะให้มันดูภาพระยะยาวเนี่ยมากขึ้นสองเนี่ยกู้เป็นกลุ่ม นะเท่าที่ทำได้กู้เป็นกลุ่มมันก็จะมีประสิทธิภาพในการ กู้ได้ดีขึ้นและตอนที่มันจะแก้ปัญหาหนี้เนี่ยควรจะแก้เป็นกลุ่มเหมือนกันนะครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นกลุ่มแล้วมันจะช่วยให้การสร้าง
ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานอีกตัวหนึ่งคือความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศในประเทศกลุ่มประเทศเล็กๆในเอเชียเนี่ยมันก็จะดีขึ้นอย่างในอาเซียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราพยายามจะหาเงินมาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของเราอยู่ ก็ติดปัญหาพวกนี้นะครับ
ค่ะ
งั้นทางไออันหนึ่งก็คือเงินตอนนี้เนี่ยมันหายไปหมดนะครับ
ค่ะ อัน ค่ะ
ของภาครัฐเนี่ยมันไม่มีละตังค์มันไม่มี
อืม อื
แต่เอกชนเนี่ยยังมีเงินอยู่เยอะเพราะว่าตอนเศรษฐกิจไม่แน่นอนเนี่ย
มค่ะ
ทุกคนก็ถือเงินสดกันหมดนักลงทุนทั้งหลายก็ถือเงิน
อ่า
นะฮะถือเงินสด
ค่ะ
เงินก็กองกันอยู่เป็นกองเริ่มเลยคำถามคือจะดึงเงินก้อนนี้มาใช้ได้ยังไงนะครับ
อื
มันต้องวิธีให้ภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาลงทุนในโปรเจกต์ของภาครัฐเนี่ยมากขึ้น
มค่ะ
นะฮะ แล้วก็
อ่า
เพื่อที่จะสนองปัญหาระยะยาวเนี่ยมันก็มีกองทุนพวก Venture Cap นะ Venture Capital เนี่ยกลุ่มเนี่ยเขาเรียกว่า Impact Venture Cap ซึ่งโตเร็วมากนะครับ ตอนนี้ปีนี้ก็มีประมาณเกือบจะ500คือ500,000
ค่ะ
ล้านเหรียญนะฮะของทุนพวกนี้อยู่ทั่วโลก แล้วก็เขาโตประมาณปีละ
ค่ะ
17% กว่านะฮะก็ภายในปี 2028 เนี่ยน่าจะมี1 ล้านล้านเหรียญนะฮะกองทุนพวกนี้
อืมค่ะ
เงินต้องดึงเงินมาตรงนี้มาใช้ให้ได้นะครับ
ซึ่ง
เงินอยู่ในภาคเอกชน
ค่ะ
แต่ ระบบงบประมาณของเราเนี่ยแล้วก็การจัดสรรโครงการต่างๆเนี่ย จะต้องปรับระเบียบนะครับ สร้างพื้นฐานให้กับ โครงการเอกชนเนี่ยเข้ามามีบทบาทเนี่ยให้ได้มากขึ้นนะ การปรับโครงสร้างพื้นฐานนี้ต้องมองยาวเลยเพราะว่าอย่างที่ตะกี้ผมเล่าตอนแรกเนี่ยนี่มันไม่ได้อยู่ 4-5 ปีมันเลยไปกว่านั้นเลยเยอะนะครับเพราะโครงการเงิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พันธบัตรนี่มันก็10 ปีนะครับ ในการแก้เนี่ยต้องดูยาวเลยนะดูว่าเราจะแก้ปัญหาระยะยาวนี้ต่อไปได้ยังไงนะครับ
ค่ะ ก็อันนี้ก็ อันแรกก่อนนะกู้ร่วมเอาหลายๆชาติมารวมกันก็เหมือนกับเราธรรมดาเนอะเราหาผู้กู้ร่วมได้ในแบงก์อนุมัติง่ายขึ้นนะคะแต่ทีนี้ดร.สุทัศน์พูดถึงเรื่องเอกชนนะคะซึ่งมองโกเลียนี่เขาก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีใช่ไหมคะที่ให้เอกชนเข้ามามีส่วนในการที่แบบเข้ามาเรื่องของ กู้ร่วมหนี้สาธารณะอะไรเนี่ยค่ะอยากให้เล่านิดนึงค่ะว่าสั้นๆนะคะว่ามองโกเลียเนี่ยเขาใช้แนวคิดยังไงที่จะให้เอกชนเข้ามาช่วยนะคะ
มองโกเลียเนี่ยเขา เอาเป้าระยะยาวเนี่ยมาตั้งก่อน นะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มาดูว่าเงินงบประมาณที่ใช้จ่ายอยู่เนี่ยมันทำอะไรกันอยู่บ้าง ก็เกลี่ยนะฮะที่ไม่ค่อยจำเป็นก็เกลี่ยออก
ค่ะ
แล้วก็เอา
ค่ะ
เป้าระยะยาวเนี่ย เอาเข้ามาในโครงการเนี่ยมากขึ้น อันนี้เป็น
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปคุยกับภาคเอกชนนะฮะว่า อันไหนที่สนใจอยากจะทำเนี่ยคุณเข้ามาก่อนเลยเพื่อให้ priority กับเขา
อื ม
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเขาก็ไป
ค่ะ
รัฐบาลก็ขวนขวายไปหาเงินมาใส่ นะครับ ไอ้
ค่ะ
ระบบงบประมาณอย่างนี้เนี่ยโอ้ไปได้ไกลแล้วมันก็จะทำให้ ระบบเศรษฐกิจของมันเนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้น คือมองไปข้างหน้าเนี่ยนะครับภาพที่ผมฉายมาเนี่ยเงินภาครัฐเนี่ยถึงแม้เก็บภาษีได้เนี่ยมันก็ไม่พอแล้วภาษีเนี่ยมันจะน้อยลงนะเก็บได้น้อยลงเพราะเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
อ่าอ่า ค่ะ
นะครับ
อ่าค่ะ
มันต้องยังไงก็ต้องพึ่งภาคเอกชนแต่จะ engage เอกชนยังไงก็ พามาคุยกันเลยเป้าระยะยาวของประเทศของฉันจะเป็นอย่างนี้หรือของทั้งกลุ่มตรงนี้จะทำโปรเจกต์ตรงนี้
ค่ะ
จะกู้กันยังไงเอกชนคุณจะลงทุนตรงไหนยังไงมาคุยกัน นะครับ
ค่ะ ดร.สุทัศน์อีกประเด็นหนึ่งจากที่ดร.สุทัศน์นำเสนอไว้นะคะคือไม่ใช่ว่า ภาษีก็น้อยกู้มาก็เยอะเดี๋ยวเสี่ยงรับไม่พอจ่ายแต่มีอีกประเด็นนึงที่ UNESCAP เขาพูดถึงก็คือเรื่องของการวางแผนที่จะใช้เงินที่กู้มานะคะเพราะว่าบ้านเราเราก็วิจารณ์กันเยอะว่าเราพึ่งพาเศรษฐกิจท่องเที่ยวแล้วก็มีพึ่งพาเศรษฐกิจอยู่ไม่เยอะนะคะส่วนงบประมาณของรัฐเนี่ยก็วิจารณ์กันเหมือนกันนะว่าเรื่องของงบงอกการประเทศต้องเท่านั้นเท่านี้หรือเปล่าทีนี้พอกู้มาแล้วเนี่ยในมุมของดร.สุทัศน์หรือว่า UNESCAP เนี่ยนะคะเราควรจะต้องเอาเงินมาใช้ยังไงเพื่อจะให้เศรษฐกิจมันโตมันขยายต่อนะคะ
คือปัญหาของเมื่อกี้ที่ผมพูดระบบงบประมาณของเราเนี่ยคือ n minus 1 แล้วก็บวกเข้าไปเนี่ย นะมันก็ทำให้เกิดความไม่คล่องตัวของไอ้โครงการใหม่ๆคือเป้าในการพัฒนาประเทศเนี่ยมันเปลี่ยน
ค่ะ
บทบาทหน้าที่ของภาครัฐในการที่จะสนับสนุนให้เศรษฐกิจมันโตเนี่ยมันก็เปลี่ยน นะฮะตามโครงสร้างทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคมของประเทศก็อย่างยกตัวอย่างอย่าง
ค่ะ
ไทยเนี่ยเราจะเห็นชัดนะว่า ระบบสาธารณสุขเนี่ยคือสมัยก่อน20 ปี 30 ปีก่อนเนี่ยคือโรงพยาบาลก็ของรัฐเกือบหมดนะครับ แต่ตอนนี้โรงพยาบาลส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลเอกชนแล้ว
อืมค่ะค่ะ
และเป็น
อืมค่ะ
จะเห็นว่า เอกชนเนี่ยก็มารับหน้าที่ในการดูแลสุขภาพของประชาชนเนี่ยมากขึ้น ถ้าปล่อยแล้วก็ดูแลควบคุมเฉพาะบางจุดเนี่ยนะที่เอกชนก็ทำไม่ได้ อันนี้เป็นหน้าที่ของภาครัฐ ภาครัฐนี่ต้องวางแผนระยะยาวเศรษฐกิจสังคม เรื่อง healthcare เนี่ยจะเอายังไง แล้วก็ตรงไหน
ค่ะ
จะให้เอกชนเนี่ยเข้ามาทำได้บ้างคือให้เขาก่อน เสร็จแล้วก็เราก็มาเสริมจุดที่มันขาดตกบกพร่องไป
ค่ะ
แล้วก็ดูแล
ค่ะ
การบริหารให้มันเป็นไปตามเป้าแล้วบทบาทของภาครัฐตอนนี้เนี่ยทำตรงนี้เนี่ยน้อย
ค่ะ
เรื่องการวางแผนดูแลเป้า บริหารจัดการเนี่ย กำกับดูแลเนี่ยอย่างน้อยนะครับ ไปเน้นเรื่องการให้บริการตัวเองมากขึ้นอันนี้เห็นชัดโดยด้านการศึกษา
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ศึกษาเนี่ยจะเป็นอีกภาพหนึ่งใช่ไหมครับคือโรงเรียนส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็นโรงเรียนของภาครัฐอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าเอกชนเนี่ยทำ
อืมค่ะ
บริการพวกนี้ทำได้ดีมากเลยนะครับ แต่ไม่ได้ทำได้ทั้งหมดคือภาครัฐก็ต้องเข้ามาเกี่ยวมั่งแต่ต้องมานั่งคุยกันว่าจะปรับระบบตรงนี้กัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะดรสุทัศน์ค่ะเดี๋ยวตอน10:59เราต้องไปฟังข่าวต้นชั่วโมงเวลาสั้นๆ ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกลุ่มอายุน้อยร้อยล้านทั้งหลายเศรษฐีใหม่เนี่ยค่ะจะมีส่วนช่วยยังไงบ้างคะ
ใช่ ใช่ครับ คือในการสำรวจ เรื่องของการลงทุนในเรื่อง Impact Venture Cap เนี่ยนะครับคือพวกที่ลงทุน
ค่ะ
ในการลงทุนที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทางเศรษฐกิจและก็ทางสังคมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาพบว่า 61% ของคนที่ลงทุนเนี่ย เป็นคนที่อยู่อายุระหว่าง 27 ถึง 42 คือกลุ่มเรียกว่า Millennial นะครับ
อืม
เป็นกลุ่มลูกหลานของ
ค่ะ
Baby Boom นะ ซึ่งใหญ่มากนะซึ่งแสดงว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาสนใจอนาคตของตัวเองเนี่ยมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่เราไม่รู้ข้อมูลนะเรายังไม่รู้จะเอาเงินไปทำเลย
ค่ะ
พอเขาเห็นโอกาสตรงนี้เนี่ยเขาเทเงินของเขาลงมาเนี่ยมากขึ้นศึกษามากขึ้นแล้วก็มามีบทบาทตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มากขึ้น แล้วโครงการพวกนี้เนี่ยมัน cross border นะครับคือมันข้ามพรมแดนไปหมด ผมได้เห็นก็ทำกันเนี่ยคือไม่ใช่เฉพาะเจาะไปประเทศใดประเทศหนึ่งคือทำโครงการขึ้นมา อย่างปลูกป่าชายเลนเนี่ยก็ปลูกป่าชายเลนหลายๆที่เลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อื ม
ส่วนเรื่องของโรงพยาบาลนะคือเขาก็ให้บริการทาง
ค่ะ
สาธารณสุขเนี่ยคือทำโครงการทิ้ง 5-6 ประเทศรวมกัน นะครับ คือเอกชนเนี่ยเขามองอย่างนั้น
ค่ะ
คือเขามองเป็นกิจกรรม
ค่ะ
ร่วมคือเขามองไม่เห็น ไอ้พรมแดนเท่าไหร่หรอกนะฮะถ้าทำได้เขาก็ทำหมด แต่ความจริงก็คือภาครัฐเนี่ยจะตอนนี้คือเรามองเป็น sovereign state นะฮะคือมัน
ค่ะ
ไอ้บางส่วนก็โอเคนะครับเรื่องพรมแดนเนี่ยก็สำคัญแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องระบบการใช้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมัน cross border กันมาตั้งนานแล้วพอเราเริ่มซื้อขายกับต่างประเทศลงทุนกับต่างประเทศปุ๊บเนี่ย พรมแดนเศรษฐกิจมันหายไปแล้วล่ะครับ เพราะมันต้องทำเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
นะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่เขาทำตรงนี้เนี่ยผมว่า
ค่ะ
คนรุ่นใหม่เนี่ยถึงจะสนใจอยากจะทำตรงนี้มากกว่า นะครับคือคนรุ่นเก่าพยายามเก็บตังค์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ